สาม
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะที่ผ่านมาครูติ๊กนะคะ หวังว่าเด็กๆก็คงจะทำได้นะคะ เป็นแบบฝึกที่ไม่ยากเลย แล้วก็สำหรับเทอมนี้นะคะ เราจะมาประเมินนะคะ ของอนุบาลสามก็คือเพลง My Best Friend ซึ่งเพลงนี้เราจะใช้มือของเราทั้งสองข้างนะคะ โดยที่เราจะใช้นิ้วสองนะคะ คือนิ้วชี้นะคะสามคือนิ้วกลาง แล้วก็สี่คือนิ้วนางนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ วางไว้ที่คีย์ดำสามตัวนะคะ แล้วเราก็จะเล่นตามตัวโน้ตที่ครูติ๊กสอนมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาทิตย์ต่อๆไปเนี่ยนะคะ ที่เหลือเราจะให้เด็กๆมีโอกาสนะคะ ได้ฝึกให้คล่องเลยนะคะ แล้วก็ขอคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ยังไม่ได้เคยอัดคลิปส่งครูติ๊กเลยนะคะ ให้ช่วยอัดคลิปนะคะ ให้เด็กๆเล่นเองนะคะ ให้เด็กๆวางมือครูติ๊กจะดูว่าเด็กๆเนี่ยวางมือถูกไหม แล้วก็เล่นถูกไหมนะคะ ช่วยส่งให้ครูครูประจำชั้นด้วยนะคะ เพื่อครูติ๊กจะได้ตรวจสอบนะคะว่าเด็กๆนะคะ มีพัฒนาการในการใช้นิ้วหรือเปล่านะคะ ว่าเด็กๆเล่นน่ะถูกต้องไหมนะคะ มีบางคนนะคะที่ครูติ๊กสังเกตในคลิปที่ส่งมา บางทีนะคะ การโหลด Real Piano เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะกดให้มันเห็นคีย์นะคะ คีย์ดำสามารถที่จะย่อให้สามารถวางมือทั้งสองข้างได้นะคะ แต่บางทีนะคะ ผู้ปกครองบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าเราสามารถที่จะย่อส่วนให้มันอยู่ใน ในคีย์บอร์ดที่เราจะวางมือได้ทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นเวลาน้องเล่นนะคะ เล่นมือทีละข้างแล้วก็จะมาเปลี่ยนมือซ้ายมือขวาเนี่ยบางทีมันจะวางไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ลองลองดูนะคะว่าลองโหลดแล้วก็ลองทำให้มันอยู่ใน คีย์ที่เราสามารถที่จะวางได้ทั้งสองข้างนะคะ แล้วเด็กๆก็จะได้ฝึกไม่ต้องรีบนะคะครูติ๊กถือว่าถ้าเด็กๆทำได้นะคะ ในเพลงนี้เนี่ยก็ถือว่าเด็กๆเล่นผ่านนะคะ เด็กๆสามารถที่จะจำนะคะ ดูตัวโน้ตได้แล้วก็จำนิ้วได้นะคะ ถ้าเล่นได้ทั้งสองมือครูติ๊กให้ผ่านเลยนะคะสำหรับเทอมนี้นะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเทอมหน้าเราอาจจะได้พบกันในห้องห้องเรียนเปียโนนะคะครูติ๊กก็คิดถึงเด็กๆมากเหลือเกินนะคะ ว่าเมื่อไหร่เราจะได้พบกันอีกนะคะ ก็ขอความกรุณาคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเอ่อ รีบให้เด็กๆเล่นนะคะบางทีคุณพ่อคุณแม่อาจจะบอกว่าไม่เข้าใจเลยก็กรุณาช่วยดูคลิปนะคะอย่างช้าๆครูติ๊กก็ไม่ได้รีบอะไรก็ขอให้เด็กๆฝึกให้ได้มันเป็นพื้นฐานนะคะพื้นฐานในการเรียนแล้วก็จะทำให้เด็กๆจดจำนะคะในเรื่องของการกดนิ้วมือนะคะว่าจะกดถูกต้องไหมแล้วต่อไปในวิชาอื่นๆเด็กๆก็จะ มีความจำนะคะมันมีประโยชน์ในทุกๆวิชานะคะเพราะฉะนั้นคุณครูติ๊กก็จะรอดูคลิปของเด็กๆนะคะ ถึงแม้ว่าเด็กๆบางคนที่อัดคลิปมาแล้วอาจจะคิดว่าไม่ดีพอจะอัดใหม่ก็ได้นะคะครูติ๊กก็จะดูให้ใหม่นะคะก็ยังไงก็หวังว่าครูติ๊กจะได้เห็นคลิปดีๆของเด็กๆนะคะแล้วเจอกันในอาทิตย์หน้านะคะเด็กๆวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ มาลองทบทวนกันดูนะคะอย่าลืมว่าเวลาเราจะเล่นนะคะเด็กๆขาเราจะใช้มือนะคะวางที่ตัวดำสามตัวนะคะทั้งสองข้างเลยแล้วตาเนี่ยจะต้องดูที่ตัวโน้ตนะคะเด็กๆนะคะเราจะเริ่มต้นด้วยนิ้วสองก็คือนิ้วชี้นะคะเรากดช้าๆก่อนนะคะสอง สอง สอง สาม สี่ สาม สอง สอง สาม สาม สอง ต่อไปมือซ้ายนะคะ นิ้วสี่คือนิ้วนางนะคะสี่ สี่ สี่ สาม สอง สาม สี่ สี่ สาม สาม สี่ เด็กๆคะลองดูโน้ตตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าโน้ตตัวกลมนะคะเด็กๆโน้ตตัวกลมเนี่ยเราจะกดครั้งเดียวแต่ที่ครูนับไปให้ได้สี่จังหวะไม่ได้หมายถึงว่าให้เด็กๆกดนิ้วสองนิ้วสามนิ้วสี่นะคะเวลาเล่นเราจะกดนิ้วสองแบบนี้นะคะสอง นะคะถ้าครูไม่นับเด็กๆก็จะไม่รู้ว่าถึงสี่จังหวะไหมเพราะฉะนั้นเวลาเล่นครูจะบอกว่าสอง สอง สาม สี่แค่นี้เองไม่ได้กด อย่างนี้นะคะเราจะกดนะคะดูใหม่นะคะสอง สอง สาม สาม สอง สอง สาม สี่จะเห็นว่าเสียงอยู่ที่นิ้วสองนะคะ ไม่ได้กดสอง สาม สี่แบบที่ครูบอกนะคะก็คือกดครั้งเดียวแต่ให้เสียงยาวลากยาวไปสี่จังหวะนะคะก็จะเป็นสอง สอง สาม สาม สอง ส อง สาม สี่นะคะเพียงแค่นี้คือกดครั้งเดียวนะคะอย่ากด สอง สาม สี่นิ้วไปแบบนี้ไม่ใช่นะคะ เอาใหม่นะคะเด็กๆค่ะทีนี้เราลองมาเล่นกันทั้งเพลงเลยนะคะช้าๆนะคะครูติ๊กจะเล่นให้เด็กๆดูนะคะ ถ้าครูติ๊กนับสี่เราจะเริ่มสองนะคะมือขวานะคะ เด็กๆดูก่อนนะคะเวลาเราเล่นเด็กๆดูที่ครูติ๊กนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่เริ่มสอง สอง สอง สาม สี่ สาม สอง สอง สาม สาม สอง สอง สาม สี่ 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 สาม สอง สาม สี่ สี่ สาม สาม สี่ สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะเราจะไม่กดสอง สาม สี่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่เพียงแต่ว่าให้เด็กๆรู้ว่าครูกำลังนับให้ได้ครบสี่แล้วเด็กๆยกนิ้วขึ้นมานะคะแค่นี้เองเพราะนั้นเดี๋ยวเด็กๆลองเล่นดูนะคะว่า มันไม่ได้ยากเลยสำหรับการเล่นเพลง My Best Friend ซึ่งเด็กๆสามารถที่จะเล่นทั้งโน้ตตัวดำตัวขาวและก็ตัวกลมนะคะซึ่งเป็นเพลงที่ครูติ๊กคิดว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงที่เราใช้ประเมินแล้วก็ง่ายที่สุดเลยนะคะให้เด็กๆไปฝึกมาแล้วก็ขอคุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยดูเด็กๆด้วยว่าเวลาเด็กๆเล่นเนี่ยให้พยายามตาดูที่โน้ตนะคะแล้วก็ฝึกนะคะมันจะ เป็นการฝึกนะคะเพื่อให้มีทักษะนะคะในวันข้างหน้านะคะเป็นพื้นฐานที่ดีถ้าเด็กๆฝึกถูกต้องแต่ถ้าเด็กๆฝึกไม่ถูกต้องเนี่ยอนาคตเด็กๆก็จะเล่นไม่ได้นะคะอาจจะเล่นผิดนะคะแล้วก็อาจจะเป็นการยากนะคะซึ่งเราจะต้องเน้นย้ำตอนช่วงแรกๆนะคะว่าให้เด็กๆฝึกแบบนี้แล้วพอเด็กๆจำได้เด็กๆก็จะเล่นได้นะคะตลอดไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ครูติ๊กหวังว่านะคะ อาทิตย์หน้านะคะครูติ๊กจะได้เห็นคลิปดีๆนะคะและเดี๋ยวครูติ๊กบอกว่า เด็กๆที่เล่นได้ดีครูติ๊กมีรางวัลให้ด้วยนะคะแต่ในตอนนี้ขออุบไว้ก่อนว่าครูติ๊กจะให้รางวัลเด็กๆอะไรแต่ รับรองว่ามีรางวัลแน่นอนนะคะให้เด็กๆนะคะลองฝึกเล่นดูแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะถ้ามีเวลาว่างก็ลองฝึกเล่นกับลูกๆดูนะคะมันก็เป็นการ รีแลกซ์อย่างหนึ่งนะคะให้ รู้สึกว่าดนตรีนะคะทำให้เรามีความสุขนะคะในการที่จะฝึกเล่นนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าครูติ๊กรอดูคลิปอยู่นะคะวันนี้เอาไว้แค่นี้กันนะคะเด็กๆบ๊ายบาย